ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะฮะ THE TNK ซึ่งคลิปที่คุณจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปของเกม valorant แต่แน่นอนฮะ ก่อนที่จะไปรับชมผมอยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ดู คนที่เบิ่งตามองอยู่ตอนนี้ช่วยกันกดแค่สามอย่างนะครับ ช่วยเอามือไปแตะที่ปุ่มไลค์ แล้วไปสะกิดแรงๆที่ปุ่ม Subscribe แล้วก็เลื่อนไปกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เราเน้นเข้าทำ
กูลืมไปไม่มีใครเล่นสโมก
เดี๋ยว
เป็นคนแรกในกลุ่ม
โยโยชิเล่นสโมก
ไอ้เหี้ยเล่นไงวะเนี่ย ไม่เคยเล่นเลย
กูยังเสียแล้วตอนเนี้ย
บ้าแล้ว
เออเนี่ยช่วงช่วงเห็น skin ที่จะเข้าทั้งหมด
เดี๋ยวกัน
ประมาณนี้เลย ทีมหลักอันนี้เท่มากไม่เหมือนนินจา ลายลายก็โคตรเท่
ทีมวาร์ปใช่ไหม
สัตว์เอ้ยซื้อแบบ
ใจ
เราไปปั่นมิดสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ไม่มีเฮียอะไรเลย
สี่เลยเหรอ
ซีคือ
ไปอีกแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะอยู่ในเกม valorant นะฮะซึ่งตอนนี้เป็นช่วงที่เวลาได้หยุดลงฮะเป็นการอ่าที่ผม stop เวลาไว้ มา
แฟดมันวะ ไม่แฟดมัน
ไวเปอร์ไอ้สัตว์
ดอมีนะเมื่อกี้
เข้าเข้าได้ป่ะฟุกอ้าว
ไม่ได้ไม่ได้ละมันสโมก
คิวคิววิ่งเข้าไป
Bomb buddy out.
กูเคาะ เฮ้ยลูกกูเจอ อยู่อยู่ในบี กูไปซีดีกว่าไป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 เร็วเร็วเร็วเวลาไม่มีเวลาไม่มี let's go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  เว้งเว้ง มีปะ
สองก่อนเดี๋ยวมานะ
ครบครบทีนะครบทีนะ ครบทีครบทีครบที หายละ
โอ้ตรึมแบบตรึมอ่ะตรึม
ปาระเบิดเข้าไป ตุ้ม
ดิ้งแล้วโอเมนดิ้งโอเมนดิ้งที่ตายตาย
ตุ้ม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 
โอ้โหไป
ดิ้งเหรอดิ้งเหรอ
พ่อมึงเถอะ
โอเมนมันดิ้งไง
ดิ้งดิ้งเออ หลับแล้ว
ดิ้งเหี้ยอะไรวะชู
ไวเปอร์เจ็บไวเปอร์เจ็บไวเปอร์เจ็บหกสิบลบหกสิบแล้วลบหกสิบลบหกสิบไวเปอร์
เรียบร้อย
เจ็บมาก
สวยงาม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 
แล้วคือกูโคตรงงไอ้บอกแล้วเขามองกูก็โดดขึ้นไปเลยละกัน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โดดขึ้นปุ๊บโอ้ ดิ้งเฮียอะไรมึงเห็นหน้าจอกูไหมเนี่ย
ดิ้ง
โผล่มา
ดิ้งดิ้งดอง ดิ้งดิ้งดองหรือเปล่า
เกือบภาวนากับพระเจ้าแล้วให้กูขึ้นสวรรค์ไปด้วยเลยละกัน ไอ้เหี้ย
ตอนแรก
แม่งบอกดิ้งโกกูโดดว้าว
ดิ้งจริงๆ
ไอ้เหี้ยดิ้งจริงๆอะหัวกู หัวกูน่ะดิ้ง
ไอ้แต่กู save มึงไงชี้ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยกลัว
save มึงไว้ไง
save มึง
กูตายอยู่ดีอะ พอพอ พอที่เฮียถึงบอกว่าเฮ้ยมันเจ็บแล้วนะ
ก็
กูก็เลย
มันเขียนไปจริง
กูก็เลย
ตายไปควาย
กูก็เลยวิ่งมาละกัน
ตามมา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 
โอเคไปเลย
อุ้ยแฟดมา
คุณมากที่หลงโกน
ตาย
นี่เลยจะไม่อย่างเก่งหรอก
เหี้ย
ปั๊มนะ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 
มันบุลเลตมันบุลเลตมันบุลเลตได้มันบุลเลตได้มันบุลเลต
ไม่เจออยู่ไหนวะ ทางบีป่ะวะ ใครใครก็ได้เออเดินไปดูทางบี
มันบุลเลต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 
กูอยู่เอทีมเนี่ย
หาไม่เจอ
มันบุลเลตมันบุลเลต
เห็นเหมือนไม่เห็น
ใครได้ที่ไหน
ผมจะเที่ยวจะไอชุบไม่บังกูไอ้เหี้ย
เย้มันบุลเลตได้
ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่เอ
สวยชุบ
แต่เมื่อกี้มึงบังกูหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยถอยไม่ได้ไม่น่าปาไฟเลยเหี้ย
กูบอกแล้วอย่าปาไฟ
ไอ้ที่จะฆ่าเพื่อนแต่กูฆ่าตัวตาย
โอเค นี่เรา
ไอ้ชี้
กูไม่ตายหรอกกูรับประกันเลย
บอม
พี่อย่างเท่เลยว่ะ พี่เต็มเต็มเลยว่ะอย่างเท่
เฮ้ยมีมีโอมีมี
ดิ้งดิ้งดิ้งแล้วโอเมนโอเมนดิ้งโอเมนดิ้งเลยดิ้งเลย
โอเมนโอเมนสองนัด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 
ผมเป็นดีที่ไหน
ดิ้งเลย
มันไม่ตาย
ถ้ามันดีก็ตายไปแล้วไอ้สัส
นี่แหละ
มันไม่ตายไป
โคตรเกลียดเลยเขาว่าดิ้ง ดิ้งเนี่ยกูแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดิ้งดิ้งดิ้งแล้วเอเลน่าดิ้งดิ้งเลยดิ้ง
ตายตาย ตายสองโอ้ยไม่ไหวแล้วตายสองแล้วนะตายสองกูไม่ไหวแล้ว
มันดิ้งแล้วมันดิ้งแล้วมันดิ้งแล้ว มันดิ้งหมดแล้ว
แต่นะเอานะ
สวย
ไปเลยแฟดแฟดแฟด
สวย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 
ไปเร็ว โอ้ย
ชี้เข้าเลยชี้เข้าเลยชี้เข้าเลยไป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  let's go let's move let's move let's move
One enemy remaining.
สวย
ดิ้งเลยกันดิ้งดิ้งดิ้งกูดิ้งเอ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 ง
เฮียเฮีย ติ๊กก่อนวางด้วยเฮีย
ชิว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 ถึงไงมันก็ฆ่ากูไม่ได้หรอก
ดิ้ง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 
เหมือนเหมือนติ๊กหาคนเฝ้าแบบอ่ะนี่นะเฝ้าให้กูที
ไม่ให้คนดูไว้หน่อย
ตีควาย
เดี๋ยวกูดิ้งมันกูดิ้งมัน
ดิงขี้อะไรไม่ได้ยินเสียงกระสุนเลย
เฮ้ยฝั่ง
ดิงเลยไม่ละ
ฝั่งเอมีระวังระวังย่องย่องไม้ทีนะถ้าใครจะมาแป๊บ
โอเคโอเคโอเค
จะรัด
ไป
อ่าเย็ด
บูสปีดบูดแมนสปีดบูด
เช่มีมีกับดักนะระวัง
สปีดบูดแบกแบกเอ้า
โอ้ยเฮีย
โอ้ ย
แพ้เลยแพ้เลยแพ้เลย
มันมันติดแท็บติดแท็บกูติดแท็บกูติดแท็บกูติดแท็บคลิป
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยดูหลังดิ
กูยิงกูยิงกู
ดูหลังทีดูข้างหลังมาเฮีย
โอเมนโอเมน
ข้างหลังมาฮัลโหล
ข้างหลังเฮีย
ข้างหลังกู
ไปใครเนี่ย
สวยสวยสวยจ้าสวยจ้าสวยจ้า
เรียบร้อย
โอเมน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 
อ่ะอ่ะยิงไม่ออกอ่ะ
โอเมนนี้โอเมนนี้โอเมนนี้
โอ้โหมันอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
ยิงไม่ออกไอ้สัสเลย อาร์ พี จี
ไปกูไปไม่ถูกเลยที่ทำอะไรดี
ขวาขวาขวาเอ้ยเอาเฮียซ้ายไปก็มี
อื้อหือ
ตายไม่ใช่หรอกว่ะ
เออขวาไปนั่นแหละถูกแล้วเรียบร้อย
ตัวล็อกเกตเอจริงสวยไหม
เนี่ยของจริง
โอ้เกือบตายเมื่อกี้แม่งเลย
ทำไมมีกูเกมแย่แล้ว
จริงชิ
นั่นสิ
ถ้าไม่มีคนวาง
จริงชิ แย่ละงั้นไป
เงียบๆดิ
งั้นไปเอาบอมมาไปเอาบอมมาไปไปไปเอาบอมมาไปเอาบอมมาไป
เงียบๆ เงียบๆก็หยิบมาให้กูเองนี่
อยู่ให้ด้วย
สั่งทำเหี้ยอะไรเป็นเจ้านายกูแล้วไงอยากได้ก็ไปหยิบไอ้ควาย สั่งเหี้ยอะไรอย่างงง
กูลองเข้าซีดูลองไปแย่ละ
มองเหี้ยอะไร แฟด
โอ้
ปอเต็มเต็มกูว่าเลย
ซีเหมือนแย่ไม่ได้
เต้นสองรอบนะ
ซ้ำนะว่ามันแย่ยากกว่าซี แย่บีด้วย
แย่เหี้ยมีเหี้ยอะไรให้แย่
เออกูเข้าไปแย่แล้วไม่เอา
พอกูจะเก็บบอมปุ๊บแม่งวิ่งออกมาเหี้ย
ดิ้งเหรอดิ้งเหรอดิ้งเหรอ ดิ้งวะ
ดิงดิง
โอ้โห
ดิงร่างปลอมอะนับไหม
ใช่ยิงไม่ตายโทษว่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เอาเอาสวยชิ
สวยจัง
โอ้
ยิงสุด
ไม่มีดวงเหมือนกูเลยกูรถ ไปเข้ากันดิพวกมึงอะโตลุยก็ไปกันดีไปเลยไม่ได้
ดิ้ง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 ยังไง
ๆโหแล้วมัน welcome to my world
ตามมือตามมือตามมือ
ขวาขวาอยู่ขวาเฮ้ย
ดิ้งดิ้งดิ้ง
เอาออกมา
เฮ้ย
วิ่งออกมาเฉย
ใครออกมาวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยไว้
กูไม่เจอใครเลยอะ
เออนั่นไง
ไหนอะ
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
กูตาย
เอาเว้ย
ไอ้เหี้ย
เว้ยเอาเว้ย
จริงๆมึงไม่ต้องบอกกันนะมึงเก็บคนเดียวเลยนะ
ไปเลยแล้วกัน
โอ้ยเฮีย ฟินิกโคตรซวยเลยนอกจากดิ้งกลับ
เร่ไรอยู่
แล้ว
Where are you
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันดิ้ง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 
ดิ้ง
ดิ้ง
Where are you
เชียร์ double door ก่อนดิ
มันดิ้งแล้วมันดิ้งแล้วเฮียเราเฮียอะไรกันนะ
มึงรู้ได้ไงวะ
ครบทีนะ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 
อะไรดิ้ง
เฮ้ย ชี้เลยกันเราไม่หน่อยนะ
สวยแจ้ม
เฮ้ยหลังลงชี้หลังมา
สวย
สวย
ไอ้พง
สวยแจ้ม
สวย
เฮ้ย double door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  เลยเป็นล้านเลยเป็นล้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงลง โอ้โหเฮียมาพอดีเฮีย
หน้าเอ
เอนี่แหละ
หน้าเอหน้าเอหน้าทางเอหน้าทางเอ
เน้นเน้น
โอ้
เรียบร้อย
อีโง่
อะไรเนี่ย
ต่างกลับไปดิเหี้ยมาทำร้ายเพื่อนเราหน่อย
ไม่เป็นไร
เข้าได้ปะ
ท้ายเลยท้ายเลยเติ้ลแต่นะแต่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอาเดี๋ยวนะเด้งกลับมา
หลังเข้านะ
แพนนะ
เติ้ลซ้ายมีนะ
เรียบร้อย
หลัง
ที่ไหน สวย
โอ้ยเฮดช็อตเลย
เฮดช็อตเลยเนาะ
ปืนแบกเลยเหรอ
I'll outshine all their radiance. Spike hit.
แบกโอดิน
เนี่ยแล้วโอเมนมันมันไม่นี่นะมันไม่ข้ามมา
อีซีพอร์ตเอาเลยนะ
มันไม่วับเทเลพอร์ตข้ามมันเนี่ย
เลน่า
ไวบูลลี่ พี่ไม่ตลกไวบูลลี่
ได้เลย
I got you, bruv.
ไวบูลลี่ไวบูลลี่ไมเลน่าเนี่ย
ได้ได้ได้
โอ้ยทำไมกูโดนเนี่ย
ทำไมโดนกูเนี่ย
กูโดน
กูยิงไปฮะ
ไอ้ B U L L Y ได้เยอะ
หลังเข้าหลังเข้าโอ้โห
เอา ไอ้เหี้ยก็พิมพ์ไม่เป็นกูพิมพ์เป็นเป็นแต่ภาษาไทย
ไม่ถามอะไรครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ไปเอดิเหี้ย
ก็ไปเอง
โอ้
ไปเอไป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 ถอนเลยถอนเลยถอนเลย
แล้วมากดแล้วเหี้ย
I know exactly
อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลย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 
ไม่ทันกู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  ไม่ทันกูไม่ทันกูไม่ทันกู เออขอบคุณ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  เฮ้ยไอ้เหี้ยมันล็อกใส่กูแป๊บนึงนะ โอ๊ยโอ๊ย เอาเลย เดี๋ยว
สวย
นี่โหดเกิน
อุ้ยอุ้ยมาเพียบมาเพียบ อุ้ยเออ
ไอ้เหี้ยหลบทันเฉย
เชี่ยทำไมโอ้โห
เรียบร้อยรู้แล้วก่อนนะ
Last player standing.
ไม่เป็นไรเรามีโอชิคุง นี่เรามีโอชิเรามีโอชินี่ไง
มีโอชิ
เต็มเลย
ก่อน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 
นี่กดกดค้างเลยกดค้างมาเลยกดค้างมาเลยกดค้างมาเลย
ปื๊บเลยปื๊บปื๊บปื๊บ
กดค้างช้าไป
ร้อยสิบสี่ ปืนคุยอะไรเนี่ย
เก็บสี่เว้ย ที่หนึ่งเลยอ่ะ ที่หนึ่งเลยเหี้ย
ฮ่าไม่ได้ออฟหลอยกว่า
ไอ้ report ไอ้ต้นนี้
ไอ้ฟูคนได้พิมพ์
ทำไมวะ ไม่ไม่แล้วมึง report ตอนทำไม
ดูกวนมัน
มันทำอะไรวะกูยังไม่เห็นมันเลย
เป็นไทย
ทำไมเราไม่เห็นนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เห็น
เพราะอะไร
เออกูกูก็ไม่เห็นงง
ดูความเป็นไทยอ่ะ
เออไม่มีอะไรเลย
เออกูก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกว่ากูไม่ได้เห็นอะไร
ก็ใช่ไงมันก็มันไม่มีอะไรพูดว่ามันไม่มีโอ๊ยเรียบร้อย
ดุ้งเลย
เฮ้ยอยากเล่น Op อยากเล่น Op จังเลยขอเล่น Op หน่อย
ไม่ออฟไอ้เหี้ยกูเล่น
อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บร้อยห้าแล้วร้อยห้า
โอ้โหตกใจหมดเลยสัตว์
ซ้ายชุ้งร้อยห้าร้อยห้าซ้ายซ้ายตัวซ้ายเลย
ไอ้ ลองเรียกหาพ่อผมไปช่วยเพื่อน
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ร้อยห้าร้อยห้าไม่ใช่ตัวนี้
ร้อยห้าร้อยห้าไม่ใช่ตัวนี้ ร้อยห้าไม่ใช่ตัวนี้ไปเลยทุกคน
ร้อยมึง
การเอาไอ้เหี้ย
เสียงกู
ร้อยห้าไม่ใช่ตัวนี้หาเลย หาเลยร้อยห้า
นั่นแหละไฟไฟนั่นแหละ ร้อยห้าเออร้อยห้านั่นแหละร้อยห้าเออ
โอ้โหแถบหัวหมดเลย
เจอ โยรู้ล็อกหมด
เป็นไงล่ะชื่อบทเพลง มันตายเลย
เพลง มีหมดเพลง
จริงพี่โมจริง
เป็นไง เจอบทเพลงมรณะเข้ามาถึงไงตายกันเนี่ยทุกนาย
เพลงร้อย
คือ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 แบบคือไม่ไม่คือฝั่งหนูมีสมาธิเล่นอยู่ไว้แล้วได้ยินเสียงพี่โอ้ยโอ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยแตกเลย
ไม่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 ใช่ฝั่งนู้นพวกกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่กูร้องเพลงให้เป็นบัฟไงไม่เคยเจอคนคุยอะแต่ปากกูเป็นคุยอะ
ตาย
จะเข้าไหน จะเข้าไหน
ปวดหูเลย
กูล็อกกูกูล็อกไม่ให้อ้อมหลัง
ไอ้ป้าไอ้แปดไม่บอก
โอ้ยไอ้เหี้ย ตามมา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 ดิอ้าวไอ้เหี้ย
ตามเหี้ยอะไรมึงคนเดียว
พวกมึงกลัวอะไรการตามมาดิ
มีมึงคนเดียว
ตามดิตามตามตามไป
ไอ้ ไอ้เหี้ยเนี่ยเขา
กูเล่นออฟกูเล่นออฟเอาเหี้ยออกไปดิ
เฮ้ย
ไป
พวกมึงเข้ามาสิ ไอ้สัตว์จะได้แพนไหมเนี่ยโอ้ my god กลัวควยอะไรกันเนี่ย
เล่นการเดียนเล่นการเดียนเหรอ
นำกูก็เป็นคนนำจะกลัวควยอะไรกันดิ
มันนิ่งยังวะ อ๋อไม่นิ่งละ ขอบคุณครับโอ้ยโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร โอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอ้บ
ลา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 
คนที่เธอก่อน
โอ้ย เชี่ยไม่เอา
ลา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 
มีมีตัวฟินิกฟินิกก็อยู่ตรงนั้นเออ
เก็บออฟให้หน่อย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 
ไหนอะไหนอะ
หลังหลังซ้ายซ้ายมือซ้ายมือแหละ ชี้ว่ากัน
ไอ้ที่อยู่ดีทำไม
อ้าวนี่กูร้องเพลงบัฟอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอฝั่งนู้นแบบยิงไม่ได้เลยเออ
แค่ได้สวยกว่า
คือระบบคือระบบสมองไม่ไม่ทำงานเลยแบบว้าแตกแตกอยู่
ระบบสมองพวกกูตอนนี้ไม่ทำงานแล้วไอ้เหี้ย เออไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไวเปอร์มันยิงสุดเกินได้ไงวะ
วัดดวง
sniper สุ่มยิง
ไวเปอร์จัด sniper สุดยิงเฮียเลย
วิวแต่คิดถึงอ่ะ
ไอ้พวกไอ้พวกไปแตก
อ่านหนังสือเยอะเกินจนเออเนี่ย
เออแตก
นี่ไงกูบอก
เรียบร้อย sniper สุ่มยิง
C.
แตกจริงแตกจริง
ตายไหนวะ
อย่าวุ่นวายเชีย
ไหนอะ เช็คหน่อยเช็คหน่อย
เช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย
มึงไม่บอมไปแล้วไอ้เว้ย
โอ้ยโอ้ยลูกสองอ๋อ
โอ้โหต้นไก่เกิน
ไอ้เหี้ยรอบเลย ขวาขวาเพียบเลยสองตัวน่าอยู่ตรงนั้น
หลัง หลังหลังหลังซ้าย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 อะไรอย่างเงี้ย
มีบอ
หลังหลังหลังลอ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 ง
หนึ่งหนึ่งโอเคมันไม่สู้แล้วไหลเหี้ย
รอเล็งเลยแล้วกันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะ
เหี้ยที่กำลัง
ไม่น่าเปลี่ยนปืนเลย
Last round before the switch.
อุ้ย
มันมีมันมีโอเปอเรเตอร์นะทางเนี้ย
อืมใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีโอเปอเรเตอร์
มีเหมือนกันมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
ใจเย็น
โอเคมันเลน่าอยู่เลน่าเลน่าอยู่
ตีนไป
โอ้ยเฉียวหัวเฉียวหัวเฉียวหัว
หาเซียน
โอ้เขาไม่บอกหัวว่าอยู่ทางซ้ายมือไอ้เหี้ย
ตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง
ห่วยแล้วไม่พูดเหี้ยเลยย่าเหี้ย
เพียงแค่ฝนตกลงที่วัน
อุ้ยเชี่ยชุงฟังมันรู้แล้ว
ไปขวามาไปขวามา
มันรู้แล้วชุง
บอม
Down C.
บอมบอมดับ
โอเค
บอมดับ
แพนได้
ฟุกมันอยู่ซ้าย
เดี๋ยวไปแล้ว
ฟุกฟุกมันอยู่ซ้ายนะระวัง
โอ้ยยิงมัน
อ๋อหลังแตก
Standing.
โอเค
อยู่ที่หาห้อง
ยิงเลยแล้วกัน
Welcome to my I know exactly.
โอ้ยน่ารัก
โอ้โห ชุงมอบตัวเถอะไอ้เหี้ยเอาตรง
หลังก่อน
โอ้โหมันสิไม่โดนเคย
โอ้ย
ก็อาจเป็นครั้ง
เฮ้ยมีใครดูจีนเหรอ
ไม่มีหรอก
ๆ มา มาเอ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 มา
เขาเขาคุยไปแล้ว
มาเอมาเอมาเออุ้ยเชี่ย
ตายเลยแล้วกัน
เชี่ยชี้ไปแล้วเหรอเชี่ยโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ขอบคุณนะ
ตายเลยแล้วกัน
ขวาขวาขวาก็มาขวาก็มา สวย
One enemy remaining.
โดดและเด้งเลยละกัน
โอ้ยขวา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 
โดดยิงเลยละกันโดดโดดยิงเลยไม่โดดเลย
เกมนี้สอยรู้เลยนะ
กูดิ้งหัวแตก
เลย
I don't care if there are five of them or fifty of them. Let's
เป็นอะไรอยู่แล้วเนี่ย
อู้เลยนะกูยิงไปร้อยหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงผม
กูชิดขวาจากข้างบนไปโดนเข้าหัวก็โดนตีนไป
เอ้ายิงไม่โดนเฟกเหรอ
ฮะ
ไม่รู้ยิงโดนฟินิก
กูยิงไปร้อยหนึ่งอะไม่ใช่
ยิงเลยหน้าไม่โดนเลย
คือ
คลิกขวา
มึงจะมาโชว์กายกรรมสับปืนให้กูดูหรือไงฮะไอ้เหี้ย
It's a magic
เบอร์ชิแม่ง
ตีมาแล้วล่ะหรือเปล่านะ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
มองไม่เห็น
เอมาตรงนั้นครับ
เฮ้ยเหี้ยโดนได้ ไปเลยละกัน คนเยอะมากคนเยอะมากคนเยอะมาก
ปั๊ม
มึงจะมาบักกี้กับกูเหรอ เฮ้ยระเบิดใครเนี่ย
สองตัวสองตัวทางยาวทางยาว
พี่แฟนนะ
เอ้ยเยอะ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 
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
มันกลับเหรอ
กลับมาคนนึง
กลับใช่ไหม
กลับมาตัวนึง
เอาแฟดมาสวย
มันไปอีกมัน
เฮ้ยมาแล้วมันไปบีมันไปบี
กูยิงเลยแล้วกัน
บอมดอก
ไปได้แล้ว
บอมดอกบอมดอก
มันเหลือตัวท้ายตัวท้ายอยู่ตัวท้ายอยู่นี่แหละ
ตัวตัวท้ายลบเก้าสิบ
ตัวตรงเอลอง
ตัวท้ายลบเก้าสิบลบเก้าสิบ
เอลองเอลอง
เจ็บมากเจ็บมากมีก็ได้
กูเดา
ตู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 
เก้าสิบลบเก้าสิบชี้จากกำมันใครก็ได้
เออกูเจอแล้วเอ้ยเสียงละ
ยังไงไหน
อยู่นี่แหละ
ไปลองนี่แหละว่ามันไปไหนไม่ได้แล้ว
มันล็อกเลยแล้วกัน โอ้โหไม่เจอแล้ว
อยู่ข้างใต้ป่ะนี่ไง
เฮเว่นอยู่ในซอกในซอกในซอกเอในซอกเอซอกซอกซอกนี้ซอกนี้เจอเลย
ไปไหนไม่ได้ละมาไปไหนไม่ได้ละ
ซอกนี้ซอกนี้
มึงล้อมันขนาดนี้ไอ้สัตว์ มึงล้อมันขนาดนี้ไอ้
บาย ไอ้ไอ้ยันล้อมขนาดนี้ เราซ้ำไม่ได้ลุกเลย ไอ้เฮียไม่ยอมแพ้เลย
Defenders win.
เฮ้ย easy
ไม่ทีมไม่ดีไม่ดี
นี่เดียว
เฮ้ยกูไม่ toxic ที่ไปคือ toxic
ไม่ไม่คือกู toxic ในใจ